ขบวนรถไฟ Eminence Series สองพันยี่สิบหก ได้กลายเป็นหัวข้อที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งประเทศทันทีที่เปิดตัว เพราะมันไม่ใช่แค่รถไฟหรูธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานของศิลปะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับโลกที่ถ่ายทอดผ่านการออกแบบทุกตารางนิ้ว เมื่อได้ก้าวเข้าสู่ขบวน Eminence Series เหมือนหลุดเข้าไปในโลกของความหรูหราเหนือจินตนาการ ที่ทุกสิ่งถูกคิดมาเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งกลิ่นอายของความคลาสสิกความล้ำสมัยและความรู้สึกกขององค์การเป็นแขกคนพิเศษในทุกวินาทีของการเดินทาง รถไฟขบวนนี้ถูกพัฒนาโดยทีมออกแบบจากยุโรปและเอเชียที่ร่วมกันถ่ายทอดความหรูหราในสไตล์ร่วมสมัย ผสมผสานวัสดุระดับพรีเมียมตั้งแต่ไม้โอ๊กแท้ หนังแท้คุณภาพสูงและโลหะขัดเงาทุกการตกแต่งภายในจึงให้ความรู้สึกเหมือนพักอยู่ในโรงแรม ห้า ดาวที่เคลื่อนที่ได้ ห้องโดยสารแต่ละห้องมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปตามธีม เช่นห้องสไตล์โมเดิร์นญี่ปุ่น ห้องแนววินเทจยุโรป และห้องดีไซน์ luxury ร่วมสมัยที่เน้นโทนทองและงาช้าง ทุกห้องมีระบบควบคุมอุณหภูมิและแสงไฟอัจฉริยะ ผู้โดยสารสามารถปรับบรรยากาศได้ตามอารมณ์ เช่นแสงนวลอบอุ่นสำหรับการพักผ่อน หรือแสงสว่างขาวเย็นสำหรับการอ่านหนังสือ สิ่งที่ทำให้ Eminence Series สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือระบบเทคโนโลยีเงียบขั้นสูง ตัวโบกี้ถูกออกแบบด้วยระบบกันสั่นและฉนวนดูดซับเสียงพิเศษ ทำให้แม้จะแล่นด้วยความเร็วสูง ผู้โดยสารก็ยังได้สัมผัสความเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องพักส่วนตัว นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนแบบแม่เหล็กช่วยให้การเคลื่อนไหวเรียบลื่น ไม่มีแรงกระแทกแม้ในทางโค้งหรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ นี่คือเหตุผลที่ผู้โดยสารจำนวนมากเปรียบ Eminence Series ว่าเป็นเครื่องบินชั้น First Class บนรางเหล็ก เพราะความสบายและบริการทุกอย่างนั้นเทียบเท่าการเดินทางทางอากาศระดับสูงสุด พูดถึงบริการบนขบวนรถไฟ Eminence Series สองพันยี่สิบหก แล้วบอกได้เลยว่าเหนือชั้นกว่ารถไฟหรูทั่วไป พนักงานทุกคนผ่านการฝึกฝนจากสถาบันการบริการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับการจัดโต๊ะอาหารหรือแม้แต่การพูดคุยพวกเขาทำด้วยความนอบน้อมและใส่ใจในรายละเอียด ห้องอาหารกลางขบวนคืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึง เพราะที่นี่เสิร์ฟอาหารระดับมิเชลินที่ปรุงสดใหม่โดยเชฟจากหลายประเทศ เมนูมีตั้งแต่สเต็กเนื้อวากิวปูอลาสก้าหอยนางรมสดจากฝรั่งเศสไปจนถึงของหวานแบบฟิวชั่นอย่างมาการองรสลิ้นจี่กับครีมชาเขียว ทุกจานถูกจัดเสิร์ฟด้วยภาชนะกระเบื้องเคลือบลายพิเศษที่ผลิตขึ้นเพื่อ Eminence Series โดยเฉพาะ นอกจากความหรูหราในด้านการตกแต่งและอาหารแล้ว Eminence Series สองพันยี่สิบหก ยังโดดเด่นด้วยแนวคิด Journey Beyond Travel หรือการเดินทางที่เหนือกว่าการเดินทาง เพราะมันไม่ได้พาคุณไปเพียงปลายทาง แต่พาให้สัมผัสเรื่องราวและแรงบันดาลใจระหว่างทาง ทุกตู้โดยสารมีจอภาพแบบโฮโลกราฟิกที่สามารถแสดงข้อมูลเส้นทาง ประวัติศาสตร์ของเมืองที่ผ่านหรือแม้กระทั่งภาพจำลองสภาพแวดล้อมในอดีตเพื่อให้ผู้โดยสารได้เข้าใจสถานที่อย่างลึกซึ้ง ผู้โดยสารสามารถเลือกฟังเสียงบรรยายจากนักเล่าเรื่องชื่อดังหรือดูภาพมุมสูงจากโดรนที่ถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์เหนือภูมิประเทศที่ขบวนรถกำลังวิ่งผ่านได้อีกด้วย ในช่วงกลางคืน Eminence Series สองพันยี่สิบหก จะเปลี่ยนบรรยากาศให้กลายเป็นโลกแห่งความฝัน เสียงดนตรีแจ๊สเบาๆลอยอยู่ในโถงทางเดินไฟสีทองอ่อนสะท้อนบนผนังไม้และกระจกแกะสลัก เกิดเป็นบรรยากาศโรแมนติกที่ไม่อาจหาที่ไหนได้ ผู้โดยสารสามารถจิบไวน์ชั้นดีในเลานอที่มีวิวพาโนรามาแบบ สามร้อยหกสิบ องศามองเห็นแสงดาวสะท้อนบนภูเขาและแม่น้ำข้างทาง ขบวนรถไฟที่เคลื่อนอย่างเงียบงันภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนนี้ ได้รับการขนานนามว่า ปราสาทแห่งรัตติกาล เพราะมันทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในเทพนิยาย Eminence Series สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงความหรูหรา แต่ยังใส่ใจในสิ่งแวดล้อมอย่างลึกซึ้ง เครื่องยนต์ใช้ระบบพลังงานผสมระหว่างไฟฟ้าและไฮโดรเจน ซึ่งช่วยลดการปล่อยคาร์บอนลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถไฟดีเซลรุ่นก่อน หน่วยควบคุมพลังงานอัจฉริยะยังสามารถรีไซเคิลพลังงานจากระบบเบรกกลับมาใช้ใหม่ได้ ทำให้ขบวนรถไฟนี้กลายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง อีกทั้งวัสดุภายในหลายส่วนเช่นพรมผ้าม่านและเบาะนั่งถูกผลิตจากวัสดุรีไซเคิลที่ผ่านกระบวนการพิเศษ ทำให้ได้ทั้งสัมผัสหรูหราและเป็นการเดินทางอย่างยั่งยืน ความปลอดภัยของ Eminence Series ก็เป็นอีกสิ่งที่ได้รับการออกแบบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ระบบควบคุมอัตโนมัติสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางล่วงหน้าได้หลายกิโลเมตร พร้อมระบบเบรกแม่เหล็กที่ตอบสนองภายในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจวัดชีพจรและอุณหภูมิในแต่ละตู้โดยสารเพื่อดูแลสุขภาพของผู้โดยสารโดยเฉพาะ หากมีเหตุฉุกเฉินระบบจะเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมและทีมแพทย์ทันที เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการเดินทางปลอดภัยในทุกวินาที สำหรับผู้ที่เลือกห้องสวีทระดับพรีเมียม ขบวน Eminence Series สองพันยี่สิบหก มอบประสบการณ์ที่ไม่ต่างจากการพักในเพนท์เฮาส์ลอยฟ้า ห้องมีพื้นที่กว้างถึง สี่สิบ ตารางเมตร พร้อมเตียงขนาด king size ทีวีโฮโลแกรมขนาดใหญ่มินิบาร์ส่วนตัว และห้องน้ำที่มาพร้อมอ่างจากุซซี่หินอ่อนแท้จากอิตาลี มีกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่เลือกได้ตามรสนิยม ไม่ว่าจะเป็นลาเวนเดอร์เพื่อการผ่อนคลาย หรือกลิ่นไม้จันทน์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง ทุกอย่างถูกออกแบบให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แต่เป็นบ้านที่หรูที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ ในขณะเดียวกัน Eminence Series สองพันยี่สิบหก ยังมีพื้นที่สำหรับนักเดินทางที่ต้องการผสมผสานการพักผ่อนกับการทำงาน ตู้ Executive Lounge มีโต๊ะประชุมพร้อมระบบฉายภาพแบบ สาม ดี ที่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ร่วมประชุมจากทั่วโลกได้แบบเรียลไทม์ ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั่วทั้งขบวน ทำให้สามารถจัดประชุมส่งงานหรือติดต่อธุรกิจได้แม้ในขณะที่รถไฟกำลังแล่นผ่านภูเขาหรือทะเลทราย อีกจุดที่สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม คือห้องชมวิวพิเศษที่อยู่ส่วนท้ายของขบวน มีพื้นกระจกใสขนาดใหญ่ที่ให้มุมมองเต็มตาของภูมิประเทศรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหิมะแม่น้ำหรือทุ่งหญ้าแสนกว้างผู้โดยสารสามารถยืนชมวิวพร้อมเครื่องดื่มโปรดหรือถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำ ทุกมุมถูกออกแบบให้เป็น มุมแห่งภาพถ่ายที่สวยงามโดยไม่ต้องแต่งเพิ่ม แม้แต่ในรายละเอียดเล็กๆ อย่างการออกแบบกลิ่นในแต่ละตู้ Eminence Series ก็ไม่ละเลยทุกตู้จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเช่นกลิ่นชาเอิร์ลเกรย์กลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นไม้ซีดาอ่อนๆที่ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลายและไม่จำเจ ระบบเสียงในขบวนก็ใช้เทคโนโลยี Spatial Audio ที่สร้างเสียงรอบทิศทางทำให้ทุกการฟังเพลงหรือชมภาพยนตร์มีมิติสมจริงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ในส่วนของเส้นทาง Eminence Series สองพันยี่สิบหก มีหลายเส้นทางให้เลือกทั้งเส้นทางชมธรรมชาติเส้นทางประวัติศาสตร์และเส้นทางโรแมนติก เช่นเส้นทาง Golden Horizon ที่พาผู้โดยสารจากกรุงเทพมหานครสู่เชียงใหม่ผ่านภูเขาและแม่น้ำอันงดงาม หรือเส้นทาง Emerald Coast ที่แล่นเลียบทะเลใต้ไปจนถึงภูเก็ต ทุกเส้นทางมีการออกแบบประสบการณ์เฉพาะ เช่นการเสิร์ฟอาหารพื้นถิ่น การเล่าเรื่องตำนานท้องถิ่นผ่านระบบโฮโลแกรม หรือการเชิญศิลปินมาร้องเพลงสดระหว่างทาง ความสำเร็จของ Eminence Series สองพันยี่สิบหก ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของการเดินทางยุคใหม่ ที่ไม่เน้นแค่ความเร็วแต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของเวลา การเดินทางที่ไม่เร่งรีบแต่เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่มีค่า การได้ดื่มกาแฟในขณะที่มองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือขุนเขา หรือการนั่งมองแสงสุดท้ายของวันผ่านหน้าต่างห้องพักที่เงียบสงบ ล้วนคือประสบการณ์ที่ยากจะลืม ท้ายที่สุด Eminence Series สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการเดินทาง ที่ผสมผสานความหรูหราความยั่งยืนและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน มันไม่ใช่แค่ขบวนรถไฟแต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตบนรางเหล็ก ที่ทุกวินาทีคือความพิเศษทุกการเคลื่อนไหวคือความหมายและทุกปลายทางคือแรงบันดาลใจใหม่ของการเดินทางอย่างแท้จริง ผู้โดยสารทุกคนที่ได้สัมผัสต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือความทรงจำที่จะอยู่กับใจไปตลอดชีวิต และนี่แหละคือเสน่ห์ของ Eminence Series สองพันยี่สิบหก รถไฟหรูที่สะกดทุกสายตาและขโมยหัวใจของผู้คนทั่วโลก